ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว เตารีดแบบพกพาที่เรา F มาในราคา 130 กว่าบาทนะ อ่ะ มาดูกัน เนี่ยทุกคนเราก็งงว่าไอเนี้ย มันเอาไว้ทำอะไร นี่กูก็โง่มากเอาไปใส่น้ำมันแล้วนะ เราคิดว่ามันคือเตารีดไอน้ำค่ะ เอาที่ฉีดเข้าไปนะทุกคนยังไงต่อ เสียบปลั๊กค่ะ เสียบปลั๊กแล้ว เราพร้อมที่จะพิสูจน์ว่ามันจะร้อนไหม อ่ะ เตรียมตัวรีดเลยจ้ะ ไฟขึ้นนะ เตรียมตัวรีด อันนี้คือผ้ากูก็แบบว่า มันก็เรียบอยู่แล้วนะ ก็ลองรีดดูว่ามันร้อนไหม อ่ะ เอามือทาบดู ก็ร้อนอยู่นะทุกคน ก็ใช้ได้ ลองรีดไป รีดไปว่ามันจะร้อนแค่ไหน คิดว่าผ้าน่าจะเรียบไหมอ่ะ มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ คิดว่ามันเรียบไหม เออ ทุกคน แล้วกูก็รีดไปรีดมาแล้วมานึกได้ว่า เออ ไอสเปรย์เนี้ยเขาเอาไว้ให้กูฉีดพรมผ้าเปล่าวะ อ่ะ กูลองฉีด แล้วก็รีดต่อ ว่าเตารีด มันทำให้ผ้ามันแห้งไหม เออ มันแห้ง เออ กูก็โง่ นึกว่าที่เขาให้ที่ขวดสเปรย์มาเป็นเตารีดไอน้ำ แหม เออ 130 กว่าบาท ได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะ บ๊ายบาย